อันนี้นะจะส่วนประกอบของการ ทำไส้สาคูไส้หมู นะก็จะมีก็คืออันดับแรกก็คือรากผักชีพริกไทยนะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยเนี่ยเราจะมาโขลกผสมด้วยกันขั้นวิธีการเนี่ยเราควรจะ โขลกกะทิพริกไทยก่อนเพราะพริกไทยเป็นตัวละเอียดยากทำไมเราถึงใช้พริกไทยเม็ด เพราะพริกไทยเม็ดเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมกว่าพริกไทยที่เราไปซื้อที่มันบดแล้วพริกไทยป่นนะ อันนี้ก็เราก็ใส่เฉพาะเราขั้นประมาณแล้วก็ส่วนผสมอีกอันก็คือถั่วลิสงถั่วลิสงเนี่ยแนะนำคือว่าเราควรที่จะ คั่วเองแล้วก็มาบดเอง ถ้าไปซื้อในท้องตลาดเนี่ยมันจะมีเป็นถั่วค้าง ถั่วค้างก็คือไว้เขาบดมาเนี่ยมันอยู่ได้นานแล้วเวลาเราทำไส้เนี่ย เวลาเรากวนไส้เนี่ยมันจะเหม็นหืน ทำให้รสชาติเปลี่ยนไปเลยแล้วบางทีเราจะไปเจอเชื้อราในถั่วลิสงด้วย นะแล้วก็ อันนี้ก็คือ ผักกาดหัวไชโป๊หรือที่เราเรียกกันว่าหัวไชโป๊แต่ว่าอันนี้เป็นอย่างหวานนะ เราจะซื้อเป็นเส้นแล้วเรามาสับเอาเองนะหัวไชโป๊เนี่ยเราจะมาสับเอาเองวิธีการก็คือว่าควรที่จะล้างหัวไชโป๊ออกถ้าว่าเป็นหัวไชโป๊เค็มเนี่ยเราควรที่จะล้างเอาความเค็มออกแล้วบางทีเนี่ยหัวไชโป๊เนี่ยมันจะมีเม็ดทรายอยู่ในนี้ด้วย เราก็จะมาล้างแล้วก็มาสับนะแล้วก็อย่างนี้คือ หมูสับเราไปท้องที่ตลาดได้อะไรเงี้ย มาใส่แล้วก็น้ำตาลเราใช้น้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บอย่างดีทำไมเราไม่ซื้อน้ำตาลปี๊บที่ว่ามันไม่เกรดไม่ดี คือว่าน้ำตาลปี๊บอย่างดีเนี่ยมันทำให้รสชาติของขนมไส้เนี่ยหอม แล้วก็น้ำตาลถ้าเราเลือกซื้อน้ำตาลเนี่ยเราควรที่ว่าถ้าเราไม่รู้ว่าเขาแท้หรือไม่แท้ เราขอเขาดูหน่อยในปี๊บหรืออะไรเงี้ยแล้วเราก็มาสัมผัสเนื้อน้ำตาลถ้าน้ำตาลเป็นเนื้อละเอียดก็คือว่าน้ำตาลแท้ถ้าเราสัมผัสแล้วดำที่นิ้วเราเนี่ยเป็นเม็ดเม็ดจะผสมน้ำตาลทราย อันนั้นเวลาเราผัดแล้ว มันจะทำให้รสชาติเปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่ง นะ อันนี้ก็มีส่วนผสมแค่นี้ของวิธีการทำแล้วก็อย่างคือเกลือเนี่ยเราเอามาเป็นเพื่อปรุงรสให้มีรสเค็มทำไมเราไม่ใช้น้ำปลาน้ำปลาเป็นตัวทำให้ ของคาวและกลิ่นน้ำปลามันก็จะออกเราถึงจะใช้เกลือแทนน้ำปลา